มือนี่ช็อปหญ้าครับ อยู่ บ้านหัวนาคำใส่รถช็อปเอา นรกจักรพรรดิครับ ตามที่ผมได้เสนอขายไปท่อนพันธุ์น้ำ นะครับมือนี้ใส่รถช็อป ครับเอารถเข้าฟาร์มเลย แปลงสวนหญ้านรกจักรพรรดินะครับ ท่านที่ต้องการจะได้ท่อนพันธุ์ไปปลูกไปเสริม นะครับ ติดต่อมาได้ครับ ติดตาม เฟซบุ๊ก ช่องอำนวยการเกษตร นะครับ เมื่อนี้ใส่รถช็อป ขนาดใหญ่ให้ฟาร์มงัวครับ รถช็อปฟาร์มงัว เครื่องช็อปครับ